และนี่คือคุณเจมส์มานะคะขอเสียงปรบมือให้คุณเจมส์มาด้วยค่ะ วันนี้คุณเจมส์มาและคุณริเลนนะคะ จะมามอบ
ของรางวัลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่เรามีเฉพาะใน DTAC Reward Coin เท่านั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เช่นอย่างชานมไข่มุก After You เนี่ยใน DTAC Reward ปกติเนี่ยก็จะมีแค่ส่วนลดธรรมดา
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็น coin ปุ๊บเนี่ยจะแลกได้ฟรีเลย จะเห็นว่าความเป็น coin เนี่ยมันจะให้ความคุ้มค่าและความพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป
เหมือนกับเป็น magic พิเศษเลย เป็นแบบเวทมนต์พิเศษ
ใช่ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะแลกรับได้เลยคุณฟังแล้วคุณอยากแลกอะไรบ้างคะ
ก็ที่พูดมานะครับ ชานมไข่มุกก่อนเลยครับตอนนี้ เราเป็นคนชอบสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็พอฟังอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างที่พูดมาคือเป็นสิ่งที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วยิ่งมาพร้อมแบบแลกฟรีบ้างได้
ค่ะ
ส่วนลดด้วยแล้วมาจากการแค่สะสม coin ครับ ซึ่งฟังดูแล้วมันสนุก มันฟังแล้วมันทำได้ง่ายมาก ผมว่าตอบโจทย์กับคนที่เอ่อใช้ชีวิตในยุคนี้ที่ต้องใช้โทรศัพท์ทุกวัน แล้วก็เขาเรียกว่าตอบโจทย์กับคนที่ชอบอะไรสนุกๆครับ อืม
เห็นไหมคะอย่างที่คุณเจมส์บอกนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกท่านอยากทราบแล้วว่าแล้วลูกค้า DTAC จะรับสิทธิ์อย่างไรคะ
ง่ายมากเลยค่ะ อย่างที่บอกก็คือมีแท็กมี DTAC App นะคะ แล้วก็เข้าไปในฟังก์ชัน DTAC Reward นะคะ จะเห็นไอคอนที่เป็น Coin นะคะ กดเข้าไปใน Coin เลย แล้วก็วิธีแลกวิธี redeem เนี่ยง่ายมากเหมือน DTAC Reward ปกตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือว่าเดือนธันวาเนี้ยนะคะเอ่อเข้า Festive Season เราก็จะมีเอ่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปเล่นเกม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ลุ้นสิทธิพิเศษนะคะ ลุ้นรางวัลมากมายทุกเดือนกว่า สี่สิบ รางวัล เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไปเลย
โอ้โห เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะง่ายๆเลยโหลดแอปได้เก้าเช็คอินที่นี่ได้อีกเก้าแล้วแถมตลอดทั้งเดือนก็เป็นเหมือนกับของขวัญให้คนไทยทุกๆคนด้วย ฟังว่าง่ายแล้วแต่เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพนะคะว่าง่ายเหมือนนับหนึ่ง สอง สามขนาดไหนเรามีวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ชมค่ะเชิญรับชมพร้อมๆกันค่ะ
คนทุกวันนี้เลยครับ อย่างที่บอกทุก ๆ อย่างทุก ๆ วิธีที่จะแลก coins มาเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้โทรศัพท์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าใช้ชีวิตปกติเพียงแค่ใช้แอปของ DTAC คุณก็ได้ coins มาทันที โดยที่คุณไม่ต้องจำเลยครับว่าทำยังไง เพราะว่ามันทำง่ายมาก ๆ แล้วก็นี่เลยครับ หนึ่ง บาทต่อหนึ่ง coins อันนี้คือคุ้มมาก
ค่ะ
ๆ เลยครับผมว่า
เรียกว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แบบคุณเจมส์มากๆ
เห็นด้วยไหมครับ
คุณเจมส์ค่ะทั้งหมดนี้ยังไม่หมด
ครับ ยังไม่หมดเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมอีกซึ่งจะเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษที่จะมาประกาศวันนี้นะคะ
โอ้ว้าว
คืออะไรคะ
อืม
ค่ะ ก็จะมีอยู่ สอง อีเวนต์ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราต้องการจะฉลองการเปิดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวน์โหลดแอปแล้วก็เช็คอินได้เลย เก้า coin ได้ เก้า coin เนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะเก็บไว้วันแรกแห่งชาติ วันแรกแห่งชาติเนี่ยคือวันที่สิบเก้า
ค่ะ
พฤศจิกายาวถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ทั้งหมดเนี่ยคือ เก้า วันนะคะใช้
ค่ะ
เก้า coin สามารถแลกสิทธิพิเศษได้ เก้า แบรนด์ดัง แล้วก็ควักเพียง เก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าการได้มาซึ่ง เก้า coin เนี่ยจริงๆแล้วง่าย แค่เช็คอินเองนะคะ หรือถ้านอกเหนือจากเช็คอินก็คือแค่ใช้บาทเดียวเองก็ได้หนึ่งแต้มแล้ว
ใจดีจัง
ใจดีมาก
ใจดีสมชื่อเขาจริงๆนะครับผมว่า
แบบนี้คุณเจมส์ต้องให้เราคอยดูแลแล้ว
วันแรก เขามีวันแรกแห่งชาติด้วยนะครับคุณ
ให้คุณย้ำวันแรกแห่งชาติแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ ย้ำกับแฟนคลับค่ะ
นี่เลยครับวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมมาแลกกันนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ทุกๆเป็นโปรโมชั่นนี้เยอะๆค่ะ
ผมบอกเลยนะครับว่าอย่างที่บอกมันคือไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้โทรศัพท์ในยุคนี้อยู่แล้วนะครับ แค่เพียงคุณเข้าไปในแอปพลิเคชันของ DTAC Rewards นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์ หรือการเปิดดูแพ็กเกจหรือแค่เช็คอินเนี่ยคุณก็ได้ coins มาทันทีเลยหนึ่งบาท
เล่นเกมด้วย
ต่ออะไรนะครับ
มีเล่นเกมด้วย
เอออันนั้นนะครับผมเล่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ คือแล้วเดี๋ยวนี้นะครับผมว่ามันตอบโจทย์ครับว่าทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยมันทำไปด้วยความสนุก มันทำไปด้วยความเฮฮาแล้วก็มันทำไปด้วยความง่ายดายแลกง่าย แล้วก็คุ้มค่ากับสิทธิประโยชน์หรือว่า reward ต่างๆด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับกับ DTAC Reward Coins ครับ